Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับผม ผม Star K.mer นะครับ วันนี้ผมก็อยู่เกม Stranded Deep นะครับผม โอเคนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับเกมฉลามขึ้นบกจิ้งจกยักษ์ไส้นะครับผม อ่า วันนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่น สิบหก นะครับผม ซึ่งอัปเดตมาวันที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนาะ หรือว่าปีที่แล้วนะครับ อ่า เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่เน้น อ่า survival นะครับผม อ่า เน้นชีวิตรอดในเกมติดเกาะนะครับ เหมือน The Sims นะฮะ <laughs> ตามนั้นแหละครับ โอเคนะครับ เราจะเล่นเกมฉลามขึ้นบกจิ้งจกยัดไส้เกมนี้นะครับ พากย์เสียงภาษาไทยโดย แบกิว แน่ ติดตามเลยครับผม โอ้ เครื่องบิน นี่เรานั่งอยู่เครื่องบินใช่ไหม โคตรเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยอะไรวะ โอ้โห นี่โอ้โหระเบิดยันแค่เฮ้ยกันนั่งนั่ง โอ้โห กูนั่งแน่นเลยชิบหายไอ้เหี้ย โอ้ไม่เครื่องบินจะตกแล้ว ไม่ ไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเครื่องบินเอียง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าเอียงแล้ว เอียงแล้ว ห้าสิบองศาแล้ว หกสิบองศาแล้ว เอียงแก่โตไหมเออ เออ โอ้โห เราเราโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกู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 อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูดิกูอยู่เครื่องบินเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวใจเย็น กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรกูมึน กูมึน กูอยู่ไหน อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ทางออก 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 ทางออกอยู่นี่หรือเปล่าวะ ทางไหนวะ เฮ้ยนี่เปล่าวะ เฮ้ย โอ้โหแม่งระเบิดที่หายแล้ว อยู่ไหนวะ มองไม่เห็น มันมืด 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 มืด กูออกมาได้ตอนไหน เดี๋ยวกูว่ายกูว่าย ว่ายว่ายมาแล้ว เออ โอ้ ระเบิด ยันเคเครื่องบิน ว่ายว่ายอ้ายเอ้ยเอ้ยคลิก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  คลิก เอา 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 เฮ้ย เอาเช้าแล้วเหรอวะ เอา เอา แบบงงง อืมเอา โอ้ ของ โอ้ แม่ ดีกว่าเวอร์ชันที่แล้วเลยครับ ของมี โอ้โห กระเป๋าแม่งมีหลายบล็อกมากเลย โอเคนะฮะ อันนี้ โอ้ เอ้ย โอ้โห เรามีขาแล้ว เย็ดเค วู้ฮู้ เราจะไปยังไงดีกด F อ๋อ นาฬิกา เราดูได้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว อ๋อ เอ เค โอ้ มี โอ้โห น้ำอาหาร หัวใจ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็เราจะไปยังไงดี อ๋อ อ๋อ เรือพาย เราจะพายยังไงอะ พายยังไงอะ เฮ้ย พายยังไงอะ เอา อ๋อ นี่ไงพายแล้ว โอ้ ทำไมมันเงียบจังวะ จอมแจมก็ไม่มีเลยเฮีย โอ้ เข้าสู่โหมดแบร์กิลนะครับผม ผมแบร์กิล ผมจะแสดงให้ทุกคนได้รู้ว่าการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่คุณอยู่ในติดเกาะร้าง ซึ่งไม่มีทางมีใครหนีรอดออกมาจะได้ กูพูดเหี้ยอะไร เวอร์ชันนี้รู้สึกว่าโอ้โห โอ้ หยิบได้ ทำอะไรได้ไหมบ้างเนี่ย เก็บ เก็บ โอ้ เก็บ เก็บ เก็บครับ เก็บ โอ้ เก็บ ถือว่าเอาไปคราฟได้เลยนะแบบนี้ ตอนนี้ก็ต้องเก็บก่อนนะฮะ เอ่อ หาวัสดุก่อนนะฮะ หรือจะไปสำรวจก่อนดี เผื่อแบบเจอของแรงอย่างงี้ สำรวจก่อนไหม ไปเลย อยากสำรวจก็สำรวจเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอก ใช่สิ่งที่กูเห็นหรือเปล่าวะ ตุ่มก่อน กูดมก่อน ดำก่อนเมื่อกี้ เหมือนเหมือนกูเห็นฉลาม หรือว่ากูหลอนไปเองวะ เออ มึงก็คือว่ายตื้นอย่างวะ ตอมแต้ม ตอมแต้มครับ ไม่มีนะฮะ คิดไปเองหรือเปล่าวะ น่าจะคิดไปเอง โอเคนะฮะ อ่า อ่า เอา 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 โอเคนะฮะ อ่ะ ดำดีครับรออะไร ปึ๊บ มีไหมวะ ไม่บอก ขึ้นเรือก่อนนะครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้างวะ โอ้ อืม มีเอฟเฟกต์การขึ้นด้วยนะฮะ เออ อันนี้อะไรเนี่ย กดอะไรได้บ้างเนี่ย กด กด อ๋อ กด Q drop ลืม อันนี้มันน่าจะเอาไว้ craft แน่นอนนะฮะ มันมีให้กด น่าจะทำอะไรได้ สำรวจเรือก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง ฮัลโหล คนขับอยู่ เอ้ย กด F กดอะไร กด E อืม มีอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างในมันน่าจะมี อ๋อ Open the door มีอะไรไหม โอ้ มีของ เอ เค ของแร่ อันนี้มีไหม เฮ้ย มีของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดดิ เปิด มันคืออะไร เปิด เย็ดเค โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห มีแม็ก มีอะไร เยอะแยะ อันนี้ ถังน้ำมัน โอเคฮะ ตอนนี้ก็ drop ของก่อนนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรอย่างแรก ผมแบร์กิล ตอนนี้ผมก็ได้อยู่เกาะอยู่เกาะหนึ่ง ซึ่งไม่มีอะไรเลย มีตัวผมกับตากล้องอยู่หนึ่งตัว สำหรับวันนี้ถ้าเกิดคุณติดเกาะอยู่คนเดียว สิ่งแรกที่คุณต้องทำ นั่นก็คือการคราฟของ ง่ายมากที่คุณจะต้องคราฟโดยการใช้ไม้ กูจะคราฟยังไง กูคราฟไม่เป็น กูคราฟยังไงวะ คราฟไม่เป็นอ่ะ ลืมแล้วอ่ะ คราฟยังไงอ่ะ ใช่ enter ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เยสเจอแล้ว นี่ไงคราฟของ เยสเค แม่ง กูโง่ต้องนานเนี่ยกดตัว C <laughs> โอเค มีบ้าน มีอุปกรณ์ เรือ เฮ้ย ห่วงยางมีด้วย เยสเค นั่นนี่อะไร อ๋อ ปฐมพยาบาล เออ bandage หรือเปล่าวะเออ น่าจะใช่ อ๋อ โอเค น่าสนใจ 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 อันนี้อะไรวะเนี่ย เชือกฟาร์มเหรอ มัน อันนี้ก็น่าจะเป็นกระท่อมนะฮะ อันนี้ ขาดอะไรหิน อันนี้ขาดอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย ขาดที่อะไรบ้างวะเนี่ย น่าจะต้อง drop อะฮะ drop ไว้ drop ไม่ให้หมดเลย มันอะไรวะ กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยจะมืดละ <laughs> โอเค ปึ๊บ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  อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ครับไงวะ อันนี้ได้แล้ว โอเค มันคืออะไรวะ ปรับเรียบร้อย ปึ๊บ มีด มีดหิน โอ้เย่ โอเค ได้มีดแล้วต้องทำไงต่อครับ ต้องหาเชือกครับผม เชือก เชือกจำได้ว่าต้องตัดต้นนี้ มันได้เหรอวะ อ๋อ กูต้องไปฟันตรงใบไม้มันนี่เหี้ยกูลงไป ฟัน ลงไปฟันตรงต้นไม้เหี้ยกูโง่เลย เหี้ยมันถึงว่ามันมัน มันเงียบเงียบเงียบ มันไหนวะ อยู่ไหนวะ เมื่อกี้แม่งกระจายเลย เหี้ย อยู่ส่วนไหนของโลกก็บ้างก็ไม่รู้แม่งหายไปแล้วมั้ง โอเค มันใกล้จะมืดแล้วท่านผู้ชม โอ้โห หกโมงเย็นเหี้ยกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย นี่ไง เชือก ใช่ ต้องครับ เชือก เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยว เชือก เชือก นี่ไง เชือกได้แล้วครับ ปรับเรียบร้อย อ่ะ โห มันต้องคราฟอย่างนี้เหรอ ปกติตอนนั้นที่เราเล่นนี่มันไม่คราฟเลยนะ ตีต้นไม้นั้นก็ได้เลยนะเนี่ย อย่างเงี้ย โอเค ได้เชือกมาแล้วครับ อ่า ขวาน ใช่ ขวาน ขวาน ขวานขาด ขาดอะไรเนี่ย ขาดไม่ได้ ก็ต้องใช้เชือกอีกใช่ไหมเนี่ย โอเค ต้องหาเชือก โอ้โห นี่เพิ่งสังเกตเห็นว่าอันนี้มันคือเรือ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เรือบัก เอ้ย เฮ้ย เย็ดเก้ เอ้ย ตาบอดแล้ว คิดไปเองเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร โอ้ เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจ็บไหม โอ้โหหิวน้ำเลย ตัวอะไรวะเมื่อกี้ เมื่อกี้กูโดนเหี้ยอะไรวะแม่งสะดุ้งจริงเลยผู้ชมเมื่อกี้ ตกใจครับ เหมือนโดนงูเหรอน่าจะมีงูเหี้ยชิบหายแล้ว อะไรวะแม่งมีงู มีงูด้วยแค่ โอ้แม่งหิวน้ำเลยสัตว์โดนงูต่อที่หิวน้ำเลย โอเคนะฮะถึงเวลาต้องคราฟของแล้วฮะอ้าวคราฟไม่ได้อีกขาดเชือกอีก แม่งมืดแล้วเหี้ยก่อไฟได้ไหมเนี่ย ก่อไฟก่อไฟ ก่อไฟนี่ไงเจอแล้วก่อไฟ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมันน่าจะมีไฟอื่นๆนะ โอ้ขาด โอ้ขาด โอ้งั้นก็เอาไฟธรรมดาไปก่อนแล้วกันตอนนี้ อ่าตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน โบเข้าให้อ่า จุดครับ จุดยังไง กูต้องการอะไรวะ มันต้องใช้ไฟด้วยเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย อ้าวมืดแล้วชิบหายแล้วกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยไฟ ไฟไฟไฟอันนี้อะไรเนี่ยโอเคมันเริ่มสว่างแล้วฮะพระจันทร์ส่องแสงนะครับผม มันใช้อะไรจุดหวา เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรวะ ค้างคาวไอ้เหี้ยตกใจหมด โอเคนะท่านผู้ชม แม่ง กูหาวิธีจุดไฟยังไม่ได้เลยตอนนี้ก็ตีสองแล้วครับ ยังจุดไฟยังไม่ได้อะคิดดู เย็ดเค เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องกลับก่อนนะกลับไปตั้งแคมป์ตัวเองก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้สึกว่าไอตัวที่ผมคราฟนี่มัน ผม เดี๋ยวเดี๋ยว หากองไฟก่อนหาแคมป์ก่อนว่าแคมป์กูอยู่ไหน เอ้า เดี๋ยวหาแคมป์ตัวเองก่อนแป๊บนึง ผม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 ไอไอที่ผมคราฟนี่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 ไอไอเหี้ยเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย นี่นี่เนี่ยไอเหี้ยแม่งดักควายกูอีกแล้ว เอ้าอะไรวะ อันนี้ก็อะไรวะ เอ้า เฮ้ยเต้นเฮ้ย อันนี้กูหายไปไหนวะไอ้แคมป์กูอะไอ้กี่โมงแล้วนี่โหตีสี่แล้วเหี้ยกูยังจุดไฟยังไม่ได้อีกนี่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 ดูดู ปึ๊บนี่ นี่ไง โอ้โหไอสัตว์อ่ะถูถูอ่ะเอาเอาถูถูซึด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  อ่ะอ่ะถูถู เอาถูถูถูอีกถูอีก ติดไหมวะติดไหม ติดไหม โย่ เอา โอ้โหติดแล้วเย็ดเค นี่ไง โว้วไอ้เหี้ยล่อไปตีห้าเพิ่งติดไฟได้อีกควย โอ้ กวยเอ้ย แม่มึงอะไรของมึง โอ้ยแม่งนี่จุดไฟได้ทักทีไอสัตว์เอ้ย เอาลงไปดับอีกไอสัตว์ กด อี ปุ๊บแม่งดับเลย เอาถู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  ต้องกูต้องถูใหม่ใช่ไหมเนี่ยไอสัตว์เอ้ย แม่ง โอเคติดแล้ว อ่าทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันละไอ้เหี้ยแม่งข้างๆกองไฟอ่ะดีละ โอเคขนาดไฟนี่แม่งยังมืดไอสัตว์ โอเค แล้วเมื่อไหร่เราจะคราฟไอ้ควาไอ้ค้อนเหี้ยนี่ได้สักทีเนี่ย โอเคนะมีอะไรบ้างวะเนี่ย มีมีดนะครับผมโอเคนะฮะ ในที่สุดเราก็จุดไฟได้สักทีไอ้เหี้ยแม่ง วนอ้อมเกาะไปสิบเที่ยวไอ้เหี้ยกว่าจะนึกออก โอ้ยกวยเอ้ย <laughs> อ๋อเป็นเสียมจริงๆด้วยโอเคมันเช้าแล้วครับผู้ชม ดับไฟก็ถูกแล้วฮะมันเช้าแล้ว อ่ะ โอเคดิบมาแล้วก็ วางไว้ตรงนี้ ดรอปไปเอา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 เฮ้ย โอ้โหไอสัตว์ มึง ไม้พ่องที่แม่งบินไปนู่นเลยไอสัตว์ โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็ ใช้อันนี้ตัดนะฮะตัดซ้ำอีกทีนะฮะมาดูซิว่ามันจะได้อะไรวะ นานมากครับ โอเค ได้ไม้มาสี่อัน อ่ะ ว่าต้องใช้ วะ เราต้องคราฟอันนี้แน่นอนเลย นี่ไงกูว่าแล้ว โอเคนะฮะเราจะได้ขวานมาแล้วครับผมตอนนี้ผมก็หา เปิดคัมภีร์อ่านแล้วนะตอนนี้นะครับ เปิดคัมภีร์ได้แล้วฮะตอนนี้นะฮะเราจะได้ขวานมาหนึ่งชิ้นแล้วนะครับผมเฮ้ยหมูป่าหมูป่า หมูป่า ไอ้หมูป่ามึงจะไปไหนมึงไปไหน <coughs> เสียบเสียบคอไอ้เหี้ยชิบหาย หมูป่าหมูป่าหมูป่าเฮ้ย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 แม่งเหนื่อยชิบหายเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไม่ได้นะน้ำลดนับน้ำลด ผมจะวิ่งออกไปไกลฮะขี้เกียจ <laughs> โอเคครับเราจะมาคาบขวานกันก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บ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 นี่ ได้ไหมวะ ปึ๊บปึ๊บอ้าว ขาดเหรอ หรือว่ากูยังไม่คราฟวะ นี่ไง มันก็อยู่นี่แล้วนี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ อ่ะ ทิ้งไว้ อ่ะ ทิ้งผิดอัน อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ขาดที่อะไรเชือก เอา มีอะไรมากมาย มันยุ่งยากจริงๆ นี่ ปึ๊บ แล้วก็เชือก อ่ะ แล้ว เอา มันขาดอะไรนักหนาวะเนี่ยฮะ กูก็มีเชือกหนึ่งอันแล้วนี่ หรือว่ามันต้องการอะไรวะ ต้องการมากกว่าเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูคราฟได้ เดี๋ยวกูคราฟใหม่ได้ไม่เป็นไร หินกูมีเยอะ นี่ ปึ๊บ ไว้เยอะแยะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ถึงไม่พอ อ่ะ เหลือแต่เชือกคราวนี้มึง เชือกขาดอีก อ่ะ โอเค ไปทีนี้เราก็จะไปหาเชือกละคราวนี้ โอเค ต้องหาเชือกนะฮะ เชือก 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 ไม่ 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 กูไม่ได้ปีนต้นไม้ หาเชือกก่อน เชือก มันยังไม่เกิดเลย หา หา นี่ไง เจอแล้วหนึ่งอัน คราฟได้ไหมวะ โอเคครับ ได้แล้ว ปึ๊บ เรียบร้อย drop ครับ เก็บครับ วิ่ง ไม่ หินเอาไปด้วย เผื่อได้ใช้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า มองบรรยากาศท้องฟ้าหน่อยสิครับ โอ้โห แจ่มจ้าซะเหลือเกิน <laughs> คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรนะฮะ ก็เพิ่งเล่นนะฮะ ผมกับยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเวอร์ชันนี้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน พบใหม่คลิปหน้าครับ กับเกม Stranded Deep นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตรงอังกฤษ <laughs> บ๊ายบายครับผม